มาแล้วครับพี่น้องครับพี่น้องถามหากันมาเยอะท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับสุดยอดจริงๆหลายต่อหลายงวดงวดนี้ตามต่อหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยว สวัสดีครับพี่ที่ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสโลแกนครับมื้อนี้แอดมิน ได้รับการติดต่อจากท่านอาจารย์ปุญญเจดีจากนนทบุรีสุดยอดมากๆหลายต่อหลายงวดที่ส่งมาให้แอด ผ่านฉลุยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิมพี่น้องถามหามาเยอะเหลือเกินท่านอาจารย์ส่งมาแล้วครับพี่น้องครับส่งมาแล้ว อี พี ห้า ส่งให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาวิเคราะห์ไตร่ตรองก่อนพี่น้องเฮาจะตัดสินใจพี่น้องจะได้มาจากที่ไหนก็ช่างเอามาประกอบการตัดสินใจกับช่องนี้หวยลดต้นทุนหวยห้ามซื้อหวยห้ามลงทุนให้พี่น้องเฮา พิจารณาเอาเยอะๆอย่าไปซื้อหวยแบบสเปซสปะอย่าไปซื้อหวยแบบบ่มีที่มาที่ไปของหวยเป็นเด็ดขาดเงินทองหายากครับแอดมินเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเฮาถึงแอดมินสั่ง ช่องนี้ขึ้นมาเพื่อพี่เพื่อน้องเป็นหวยลดต้นทุน ลดต้นทุนได้หลายเท่าใดยิ่งดีมากๆงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับสุดยอดมากๆท่านอาจารย์ก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิมงวดนี้ท่านอาจารย์ส่งมาแล้วเป็น อี พี ห้าให้พี่น้องเฮาวิเคราะห์ไตร่ตรองเดินสายกลางจงพึงเสมอไว้ว่าหวยดับไม่มีจริงและหวยเด่นไม่มีจริง ตามต่อครับพี่น้องครับหวยคณาจารย์เบอร์สองทางช่อง หวยท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรี ท่านอาจารย์ส่งมาเพื่อเป็นทานท่านยังกระสร้างครับเป็นบุญบารมีเบิดท่านมาให้แอดมินแอดมินท่านต่อให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาอีกหนึ่งรอบบอบอหลายยะห่างครับพี่น้องครับเรามาเบิ่งกันว่างวดนี้ท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีสิบชุด ล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวให้พี่น้องเข้าไปพิจารณา นี่ครับพี่น้องครับก่อนอื่นในมินสิพาพี่น้องเข้าไปย้อนขบวนความกันเหมือนเดิมครับช่องของเราต้องย้อนขบวนความถูกผิดเพราะว่ากันอยู่แล้วครับพี่น้องครับเพราะมันเป็นแค่สูตรคำนวณหรือเป็นแค่แนวทางเป็นแค่วิทยาทานเท่านั้น ก่อนพี่น้องจะตัดสินใจทุกครั้งก่อนพี่น้องเฮาจะลงทุนทุกครั้งให้พิจารณาเอาเยอะๆจงพึงเสมอไว้ว่าหวยดับไม่มีจริงหวยเด่นไม่มีจริงกองฉลากไม่ได้ตักลูกบอลออกสักลูกและกองฉลากไม่มีหวยหลุดหรือไม่แอดไม่ก้าวล่วงครับเพราะว่าเห็นหลายต่อหลายช่องบอกว่าหวยหลุดจากกองฉลากจะเป็นจริงหรือเปล่าพิจารณาเอาได้หลายเด้อครับเด้องวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับหวยท่านอาจารย์ปุญญเจดีจากนนทบุรีงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หวยห้ามซื้อล่างล่างอย่างเดียวสิบชุดผลหวยออกล่าง ศูนย์ สอง ไม่มีจริงๆครับพี่น้องครับไม่มีจริงๆผ่านนะครับผ่านครับพี่น้องครับงวดนี้ท่านอาจารย์ส่งมาแล้วเป็น อี พี ห้า ส่งต่อให้พี่น้องเฮ้าไปพิจารณาอีกหนึ่งรอบเอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับหวยท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าหวยห้ามซื้อล่างล่างอย่างเดียวสิบชุดสิบชุดครับพี่น้องครับตัวกลับไม่เกี่ยวนะครับเด้อจะมีตัวกลับเข้ามาอีกหรือเปล่า ไม่ใช่ประเด็นครับเอาประเด็นที่สิบชุดที่แอดเขียนเท่านั้นเริ่มต้นกันเลยครับพี่น้องครับเริ่มต้นกันด้วยหนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า หก เจ็ด เจ็ด แปด ห้า หก สาม สี่และสี่ ห้านี่ครับพี่น้องครับสิบชุดตรงตรงสิบชุดตรงตรงเอาแค่สิบชุดอย่างที่แอดเขียนเท่านั้น แต่ละงวดจะมีตัวกลับมาด้วยหรือเปล่าไม่ใช่ประเด็นเอาประเด็นตรงที่ว่าสิบชุดเท่านั้นตามที่แอดเขียนนะครับเด้อตามที่แอดเขียนถามว่าโอ้ยแอดมินงวดนี้ข่อยคือมักแห้งแท้เก้าสิบกับแปดเก้าข่อยคือมักแห้งแท้ซื้อครับพี่น้องครับแอดไม่ได้บอกว่าอย่าซื้อแอดไม่ได้บอกว่า บ่ต้องลงทุนแอดไม่ได้พูดอย่างนั้นแอดแค่บอกว่าจากพี่น้องจะได้มาจากที่ไหนก็ช่างอะที่เช่นหวยดังงวดนี้เก้าสิบกับแปดเก้าจากพี่น้องจะลงทุนลอตเตอรี่ห้าใบสิบใบก็ให้พี่น้องลดต้นทุนลงมาเหลือแค่ใบหนึ่งสองใบก็พอถ้ามันออกมาจริงๆอย่างที่หวยดังเขาว่าเราจะไม่เสียสิทธิ์อย่างน้อยๆแล้วก็ถือใบหนึ่งสองใบแต่ถ้าพี่น้อง บ่ซื้อซะเลยมันก็บ่เป็นผลดีครับแต่ถ้าพี่น้องจะตะปี้ตะบันเชื่ออย่างที่เขาว่าเป็นหวยดังเป็นหวยเด่นเป็นหวยเด็ดถือมาแล้วสิบงวดยี่สิบงวด เข้าไปตะบีตะบันเชื่อเขาอาจจะไม่ถูกเราก็ลดเราก็เสียตังค์เปล่าๆ แต่ถ้าเฮาบ่ซื้อซะเลยมันก็บ่เป็นผลดี เอาเป็นว่าถ้าพี่น้องชื่นชอบก็จัดไปครับพี่น้องครับแต่อย่าซื้อเยอะ ตามที่สิบชุดนี้ท่านอาจารย์ให้มาท่านอาจารย์ให้มาสิบชุดนี้ถ้ามีในจำนวนสิบชุดนี้ถ้าพี่น้องชื่นชอบก็ให้พี่น้องลดต้นทุนลงมานะครับเด้อลดต้นทุนลงมาให้ซื้อน้อยที่สุด ให้ซื้อน้อยที่สุดครับประหยัดได้แอดมินกะดีใจครับเซฟต้นทุนได้แอดก็ดีใจครับอาทิเช่นงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับก็ไม่มีจริงๆครับพี่น้องครับก็ไม่มีจริงๆงวดนี้อาจจะมาตรงๆก็ได้อย่างที่พี่น้องเฮาชื่นชอบอาจจะมาตรงๆก็ได้ พิจารณาเอาหลายๆครับพี่น้องครับเงินทองหายากเหลือเกินกว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสลึงแต่ละสตางค์ เงินทอง บุญพลาอานิสงส์ผลบุญถ้าเฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดพลาเฮาถ้าเฮาบ่มีบุญอานิสงส์ผลบุญบุญพลาอานิสงส์ตั้งแต่อดีตชาติจบจนปัจจุบันชาติที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างไว้เฮาซื้อหวยจังไดมันก็บ่ถูกดอกครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วพยายามที่สุดการพยายามก็คือยับยั้งชั่งใจเจ้าของไว้จากพี่น้องจะตะบีตะบันซื้อก็ให้พี่น้องลดต้นทุน บางครั้ง เอฟ ซี ทั้งช่องที่เข้ามาดูแอดมินเป็นพันสองพันคนหรือติดตามรับชม สองหมื่น กว่าคนในช่องนี้อาจจะหยุดซื้อหวยไปเลยก็ได้ถ้าฟังการอธิบายของแอดมินอย่างละเอียดเพราะว่าแอดมินไม่ใช่ให้ตะบี้ตะบันซื้อตะบี้ตะบันซื้ออย่างเดียวครับไม่เป็นผลดีครับเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีเงินออกมากกว่าเงินเข้าพี่น้องเชื่อแอดมินบอกครับเพราะว่าแต่ละมือแต่ละเว้นบอกว่าแต่ซื้อหยังกะสร้างให้เงินลูกหลานไปโรงเรียนทุกวันนี้ห้าบาทสิบบาทเป็นไปไม่ได้อย่างน้อยๆต้องประมาณสี่สิบบาทขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยบาทแม่นบ่ครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอาได้หลายให้พี่น้องเฮาวิเคราะห์ไตร่ตรองก่อนพี่น้องเฮาจะตัดสินใจเพราะสิว่าโอ้ยแอดมินข่อยเชื่อเจ้าทุกคลิปข่อยเชื่อเจ้าทุกคลิปทุกคลิปถ้ามันออกมาเราก็โดนกินไปด้วยกันนั่นแหละเขาเรียกว่าคนมีสติแต่ถ้ามันไม่ออกมาเราก็ลดต้นทุนได้เยอะแต่บางท่านจะรามาบางท่านจะรามาครับพี่น้องครับจะไม่ค่อยเชื่อในบางครั้งถ้ามันออกมาในจำนวนอาทิเช่นงวดนี้ถ้ามันออกมาในจำนวน สิบชุดนี้ตรงๆกะต่อว่าแอดมินก็มีครับพี่น้องครับโอ้ยแอดมินเป็นพ่อเจ้านั่นละเจ้าบอกข่อยบ่ให้ข่อยซื้อข่อยก็เลยบ่ซื้อเลยบ่ได้เงินพ่อบาทอย่าไปคิดจังสั่นนะครับเด้อแอดมินไม่ได้บอกว่าไม่ให้ซื้อจากพี่น้องชื่นชอบก็ให้ลดต้นทุนลงมาซื้อใบหนึ่งสองใบก็พอฟังการอธิบายของแอดมินนะครับเด้อเพราะว่าแอดมินเป็นคนอธิบายละเอียดทุกท่านที่เข้ามารับชมในบางท่านจะเลิกซื้อหวยเลยก็มีครับพี่น้องครับจะ ยับยั้งชั่งใจ ตั้งสติ ก็มีครับพี่น้องครับเพราะว่าการซื้อหวยตะบีตะบันซื้อซื้อหวยแบบบ่มีที่มาที่ไปของหวยซื้อหวยแบบตำน้ำพริกละลายแม่น้ำบ่เป็นผลดีเป็นเด็ดขาดครับจงพึงเสมอไว้ว่ากองฉลากไม่มีหวยดับและกองฉลากไม่มีหวยเด่น หกหลักครับพี่น้องครับแต่ละหลักมีสิบลูกกองฉลากบริตักลูกบอลออกพ่อลูกถึงบอกว่ามันไม่มีหวยดับจริงแต่สูตรคำนวณของท่านอาจารย์ที่ให้มาอยู่กับแอดมินมาหลายปีดีดับครับพี่น้องครับถึงว่าเป็นเบอร์สองของช่องต่อจากท่านอาจารย์ออกไม่เชื่อไม่เป็นไรเท่านั้นท่านอาจารย์พญเจดีคนนี้แหละครับพี่น้องครับ ที่ เหตุให้แอดมินตั้งปฏิฐานจะทำหวยลดต้นทุนเจ้านี้แหละครับพี่น้องครับอาจารย์ท่านนี้แหละเหตุหวยเหตุให้แอดมิน ตั้งปฏิฐานไว้ว่าจะทำหวยลดต้นทุนให้มากที่สุด คณาจารย์ท่านใดใน แอดมินเห็นในคอมเมนต์ครับ แอดมินเห็นในคอมเมนต์คณาจารย์ท่านใดถ้ามีสูตรดีๆถ้ามีสูตรเด่นๆหรือถ้ามีสูตรหวยดับกิ่งกลางเข้ามาหาแอดมินนะครับเด้อกิ่งกลางเข้ามาหาแอดมินหรือแท็กแอดไลน์เข้ามาทางช่องหัวข้อแอดมินขึ้น เบอร์โทรขึ้นเบอร์ไลน์ให้แล้วเรียบร้อยส่งมาหาแอดมินครับแอดมินจะเอาลงทางช่องเพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อบอกท่านบุญบารมีให้ เอฟ ซี ทั้งช่องทุกท่านเอาไปพิจารณาอีกหนึ่งรอบทักเข้ามาหาแอดมินครับแอดมินพร้อมที่จะลงช่องให้บอกกล่าวเราซีฟให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาวิเคราะห์ไตร่ตรองก่อนพี่น้องเฮาจะตัดสินใจทุกครั้งกับสวัสดี เอ ซี เก่า เอ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชมกับขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อยและคณาจารย์ต่างๆได้ดีเสมอมาฝากด้วยเด้อกับเด้อช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นท่านท่านยังกระสร้างครับเป็นบุญบารมีเบิด อย่าที่เช่นท่านอาจารย์ทุกคณาจารย์ท่านตัวเลขมาให้แอดมินแอดมินท่านต่อให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาเอาไปท่านต่ออีกรอบหนึ่งด้วยการกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นบุญบารมีของของตัวท่านเอง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่มินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายกันหน่อยครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นและปรารถนาลำลำรวยๆให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาคุณบารักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ